วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิเจติยัง
วันทามิเจติยัง
สัพพัง
สัพพัง
สัพพัฏฐาเน
สัพพัฏฐาเน
สุปฏิทิตัง
สุปฏิทิตัง
สารีริกธาตุง
สารีริกธาตุง
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สกรัง
สกลัง
สทา
สัทธา
ตัสสานุภาเวนะ
ตัสสานุภาเวนะ
สัพพสิทธิ
สัพพสิทธิ
ภวตุเม
ภวตุเม
สาธุพร้อมๆกันดังๆสามครั้งอ้าว
สาธุสาธุสาธุ
นางอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโช ติละโส ยะถา สัพพีติโยว่าจริงไหม
ไม่ใช่
จริง
หน้าตาไม่ดีครับ
ฮะ
หน้าตาไม่ดี
ไม่ดีแล้วอะไรดี
จิตใจ
จิตใจดีถูกต้อง พอแล้วเราอย่าเยอะเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดจะเต็มเดี๋ยวเลือดจะเต็มโบสถ์